เริ่มจากซื้อตั๋วก่อนเลยนะครับ ที่ที่เราจองไว้นะฮะ นี่ครับหลังสุด
Nope.
เปล่านะฮะ คนเต็มนะครับ ขนาดมาเช้านะครับเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถข้ามแม่น้ำโขงนะครับ เพื่อข้ามไปต่อรถที่ประเทศลาวต่อ
เนี่ย ต่อแก๊ป
ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาอยู่บนรถทัวร์แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถทัวร์ของสะหวันนะเขตไปดานังนะครับ แต่เราก็จะไปลงที่เมืองเวก่อน ก็จะเป็นรถทัวร์นอน 2 ชั้นนะครับ นี่เลยนะ
ปลาอะไรวะน่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ถึงด่านเข้าประเทศเวียดนามแล้วนะครับ เวลาก็ประมาณเที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้ วิ่งไปหอถ่ายรูปนะฮะ โอเคครับ ชู 2 นิ้วไป 1 ที
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me.
ตอนนี้ก็ถึงเมืองดานังแล้ว สัมภาษณ์เอาไม่ใช่เมืองดานังพูดผิดเมืองเว้เมืองเว้ What? What the เรียกแก๊ปอยู่ครับตอนนี้
อะไรครับ พี่เทพบอกว่าให้ข้ามทางลายม้านะฮะ
Run.
โอ้ร้านสวยมากอะ น่านั่งมากเลย โอ้ระวังมอเตอร์ไซค์นะ ต้องจัดสักร้านแล้วครับ
เหมือนอะไรอ่ะพี่แม็ก
ข้าวปุ้น
มันก็หมูแหละ
เหมือนข้าวปุ้น ฮัลโหลพระราชวังเวนะครับ บรรยากาศช่วงเช้า กับมือกล้องของเรานะครับ อาจารย์แม็ก บริเวณหน้าวังนะครับผมตอนนี้ บรรยากาศโล่งเย็นสบาย โหมีการยืนแอคถ่ายรูปนะฮะอาจารย์เทป เอายิ้มหวานไปหนึ่งทีนะ ตอนนี้ก็ถึงจุดแวะพักบนกลางหุบเขานะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็จะเย็นๆนะฮะลม ข้างล่างนู้นก็เป็นทะเลนะครับ
Hey, what happened?
เนี่ยเส้นทางที่เราเดินมานะครับผม
บอกตรงๆนะ
ริมเขาเลยนะครับ เดินทางต่อแล้วนะฮะ ดูเส้นทางนะครับก็คือเลียบหุบเขาลงไปเลยนะครับ จนถึงเมืองดานังเลยนะฮะอยู่ข้างล่าง เนี่ยระหว่างเดินทางมาครับก็เพิ่งจะหมดพายุไปนะครับ ก็กำลังซ่อมทางกันอยู่เลยนะครับ ผจญภัยมากเลยครับทริปนี้ โอ้โค้งนี้เป็นโค้งที่ตัวยูเลยนะครับ คนมานั่งชมวิวกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ถึงเมืองดานังแล้ว ก็ค่ำๆพอดีประมาณ6โมงกว่าๆนะครับ
ถ่ายวิวบนรถ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดิน ไปหาอะไรกินกันนะฮะ พร้อมที่จะเดินไปสะพานมังกรนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง ตลาดกลางคืนของเวียดนามเมืองดานัง
ห่วย นึกว่าบอกเรา
เดินชมสินค้านะฮะของฟงของฝาก อ้าวพี่แม็กซ์สะดุดตาอย่างนึงฮะ คือโอ้ my god อะไรกันครับ
ไหนอะเส
Nice.
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
อันนี้ก็ 25 อันนี้ก็ถูกอยู่
ฮะ
25 25เท่าไหร่คะดูสิ
มาละ25 บาท
เออหน้านี้น่าจะได้อยู่นะ
ไม้40
ของจริงเลยคือเขาควักมา
เชดาตอนนี้เราก็ได้อยู่สะพานมังกรแล้วนะครับ แต่เขาบอกว่ามันจะมีพ่นไฟตอนวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะฮะ ตอนเวลาประมาณ3 ทุ่ม แต่เรามาไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยอดดู
อันนี้ท่านอาจารย์ของเรานั้น ได้ทำการวางศิลาจารึก <laughs> สร้างอาณาเขตของเรา
โอเค ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงนะครับ เราก็กำลังเดินทางไปที่บานาฮิลนะครับ บรรยากาศตอนเช้าของเมืองดานัง ข้ามสะพานอยู่นะครับ บรรยากาศตอนนี้ลมแรงเย็นมากเลยนะครับ โอ้โหโชคดีมากที่คนไม่ค่อยเยอะนะครับเนี่ย เพราะว่าเพิ่งหมดจากพายุนะครับ เพิ่งจะวันนี้เป็นวันแรกนะฮะ
แกเห็นไหมเมื่อกี้ตอนฟุกถ่ายแกสองคนนะทำไมนะ มันทำองศาเท่ากัน ตอนฟุกถ่ายมาถ่ายฉันนะ เพื่อนต้องกดกล้องลงมา เพื่อนต้องกดกล้องลงมา เพราะว่าถ้าอยากกินแบบ ต้องกดลงมา
นี่ไงเนี่ยของหวานอ่ะ เอาดิ เอาดิไปเลย
ไม่ค่อยจะ active เท่าไหร่เลยนะฮะ
แก ไปเลี้ยงลูกหน่อยไหม
เอาดีถึงกับนั่งดมยาดมอ่ะ
ถ้ามองอยู่ตรงเนี้ยมองลงมันจะเห็นความสูง
เนี่ยมันมองทะลุนะแต่มันน่าจะโดนรอยโผล่
สั่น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 
คือในโทรศัพท์ก็ไม่
ตื่นเต้น หนูไม่เคยอยู่สูงขนาดนี้อะ
ฮัลโหล ตอนนี้เราก็ได้มาถึงข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูวันบรรยากาศรอบๆ โห เหมือนเมืองแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะฮะ ว้าว ข้างบนนี้หนาวมากเลยนะครับ เข้าได้ไหมนี่ เราก็ได้มาเล่นเครื่องเล่น 3D นะครับ โอ้โห โอ้โห แต่ละคนเท่จัด ต่อด้วยยิงปืนนะครับ นี่เล็งเป้า ไม่รู้เป้าอยู่ไหนนะฮะ
ทำไมข้างบนมีหมอกอะ
อันนี้ใครครับเนี่ย
หมอกอะไร
โอ้โห วิ่ง
คนนี้คือ
ไปไหนครับ วิ่งไปไหน
คนนี้คือ
อ้าว นี่ก็วิ่งไม่หยุดสักทีนะครับ จะฟิตไปไหน อ้าว วิ่งขึ้น วิ่งลงต่ออีกนะฮะ ฮึบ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 
คนนี้คือ active
โอ้ ฟิตจัด ฟิตจัด โอ้โหต่อด้วยวิดพื้น
active แบบ เหมือนโดนตัวไหนมาไม่รู้
โอ้ ที่เห็นเมื่อกี้คือมันไม่ได้เร็วขนาดนี้นะครับ <laughs> สกิปเอา โอ้ นั่นคือไส้เดือน
ว้าว สุดลูกหูลูกตา แทบจะมองไม่เห็นข้างล่าง
เราขึ้นมาฝั่งซ้ายสุดเลยเนาะ
ใช่
อืม
อันนี้ก็ฝั่งขวาสุด
แล้วก็ลงแบบขวาสุด
เฮ้ย ช่วงเข้ารางตรงเนี้ยมันตึบๆเหมือนกันนะ
สุดยอดเลย
ตอนนี้นะครับเราได้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เราก็ลืมถามชื่อ
บริเวณเนี้ยเขาจะเรียกว่าเมืองสวรรค์ คือสวรรค์เขตมันเป็นชื่อรัฐใหญ่ๆเลยอ่ะคือตั้งแต่ ขี่ดอนสวรรค์นะตั้งแต่ข้ามสวรรค์ มามันก็จะ
จับเพื่อนไว้หน่อย โอเค
เอาให้มันดับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย